สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ The Money TV Online นะครับวันนี้นะครับก็มี คลิปวิดีโอสั้นๆนะครับอีกหนึ่งคลิปนะฮะที่จะมาทำการ รีวิวนะครับการถอนเงินเกี่ยวกับเว็บ ตอบแบบสอบถามออนไลน์นะครับนั่นก็คือเว็บ YouGo นั่นเองนะครับผมซึ่ง เว็บ YouGo เนี่ยนะครับผมได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับประมาณ 1-2 คลิปก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งเป็นคลิปเก่ามากๆนะครับ จริงๆผมถอน เว็บนี้นะครับบ่อยมากนะฮะตอนนี้ก็สะสมยอดคะแนนถึง 5,115 คะแนนแล้วนะครับตอนนี้สามารถแลกเงินได้นะครับ550 บาทนะครับเข้าบัญชี PayPal ได้เลยนะครับ เว็บไซต์นี้นะฮะผม ทำการถอนเงินมาแล้วนะครับ หลายครั้งมากนะครับแทบจะนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะครับใครที่สนใจนะครับเว็บนี้นะฮะไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่ดีอีกเว็บหนึ่งนะฮะซึ่งผมทำเกี่ยวกับเว็บนี้มานานแล้วนะครับแล้วก็ โดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่าเว็บไซต์นี้นะครับเป็นเว็บไซต์ที่ตอบแบบสำรวจดีมากๆนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเขาให้ เราแสดงความคิดเห็นได้ทุกอย่างเต็มที่เลยนะครับสำหรับเว็บนี้นะฮะจะไม่มีผิดมีถูกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเว็บอื่นนะครับ บางเว็บนะฮะถ้าเราตอบไปแล้วนะครับความคิดเห็นเราไม่ตรงกับคำถามหรือคุณสมบัติของเรานะครับไม่ตรงกับ คำถามของเขานะครับหรือว่าเราตอบผิดแค่นิดเดียวเองนะครับเขาก็จะไม่ให้เราผ่านแล้วนะครับเขาก็จะไม่ให้เราตอบต่อนั่นเองนะฮะซึ่ง แบบสำรวจทุกตัวเนี่ยนะครับมันมีเทคนิคในการตอบนะครับว่าหัวข้อเริ่มต้นเนี่ยก่อนที่จะเข้าแบบสำรวจเนี่ย เราควรจะตอบยังไงนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอเก่าๆเนี่ยผมได้ทำคลิปอธิบายไว้แล้วนะครับว่าควรจะตอบยังไงนะครับก็ให้ท่านผู้ชม ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะ สนใจทางด้านตอบแบบสำรวจออนไลน์นั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการถอนเงินนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ อันดับแรกนะครับให้เรากดไปที่PayPal เลยนะครับกดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะฮะก็จะมี Pop up PayPal เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ก็ให้เราทำการกดแลกรางวัลได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องใส่อีเมลเพิ่มก็ได้เพราะว่าอีเมลเราผูกไปแล้วเรียบร้อยนะครับอีเมลเราได้ผูกกับPayPal เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องเช็คนะครับ ที่อยู่อีเมลของเราอีกรอบหนึ่งนะฮะชื่อแล้วก็ ข้อมูลที่เราให้ไว้กับเว็บเขานั่นเองนะฮะ ทีนี้นะครับก็ให้เราติ๊กไปที่ฉันยอมรับว่ารายละเอียดทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับ ก็คือเขาจะถามรายละเอียดของเรานะครับ เกี่ยวกับพวกชื่อพวกอีเมลอะไรพวกนี้นะครับ เป็นข้อมูลของเราจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ เราก็กดติ๊กยืนยันไปนั่นเองนะฮะ จากนั้นนะครับก็ให้เรากด แลกรางวัลเลยนะครับ กดแลกไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ คุณได้แลก 5,000 คะแนนนะครับสำหรับ เงินไทยนะครับ 550 บาทนะครับ เข้าบัญชี PayPal นั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการกดแลก คะแนนไปแล้วนะครับ ก็จะมีอีเมลเข้ามา ยืนยันนะครับ ในอีเมลนะครับ ถูกส่งมาที่อีเมลของเรานะครับ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ ว่าเราทำการแลกคะแนนไปแล้วนั่นเองนะฮะ รายละเอียดคร่าวๆของอีเมลนะครับ ที่เขาส่งมาก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เขาจะให้เรารอนะครับ การโอนเงินนะครับ ภายใน 30 วันทำการนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ถึงนะฮะ อย่างมากก็ ไม่เกิน 1 อาทิตย์นะครับ ยอดเงินก็เข้าแล้วนะฮะ ครั้งแรกนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยทำนะครับ หรือว่าใครที่ถอนเงินครั้งแรกนะครับ รับรองตรงนี้นะครับ นานแน่นอนนะฮะ 30 วันนะครับ ครั้งแรกที่ผมเคยถอนคือนานมากนะ เกือบเดือนครึ่งเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนครั้งที่2เนี่ยนะครับ ก็ประมาณ 20 วัน ครั้งที่3เนี่ยนะครับ ก็ประมาณ 15 วันนะฮะ แต่ว่า หลังๆมาก็ประมาณ 10 วันนะครับ แล้วก็ 1 อาทิตย์ ไม่เกินนะครับ ประมาณนี้นะ ไม่เกินอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ ก็รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีการถอนเงินนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเว็บนะฮะที่อยากจะแนะนำท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับผม ทีนี้ให้เรากดปิดไปได้เลยนะครับ เราย้อนกลับมาดูยอดคะแนนของเรา ตอนนี้คะแนนของเราเนี่ยนะครับ ถูกตัดไปแล้วนะฮะ 5,000 คะแนน ตอนนี้คะแนนเราเหลืออยู่แค่ 115 คะแนนนั่นเองนะฮะ ตอนนี้เราก็สามารถสะสมใหม่ได้นะครับ ก็พยายามทำไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจเว็บไซต์นี้นะฮะ ลิงก์ เว็บไซต์นะครับ อยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะฮะ ก็แนะนำไว้เป็นทางเลือกอีกเว็บหนึ่งละกันนะ เว็บไซต์เนี่ยบางคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับ โดยส่วนมากผมก็เชื่อว่าคนที่เขาทำงานออนไลน์อยู่แล้วเนี่ย เขาน่าจะรู้เว็บไซต์นี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคนที่ยังไม่รู้หรือว่าคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ ถ้าท่านยังไม่รู้นะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ แล้วท่านจะรู้ว่าเว็บไซต์นี้มันดียังไงนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยละกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้นะฮะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ